เพื่อนๆครับมาดูในเคสนี้นะครับผมอยากจะแนะนำมือใหม่หรือมือเก่าหรือใครที่มีเพื่อนเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาว นะครับแต่ในลักษณะนี้ในเคสนี้ผมยกตัวอย่างในคลิปสั้น นะครับไม่ว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรก็ตามสิ่งที่เรากำหนดนั่นก็คือเราทำเองแต่สิ่งที่ ทุกคนกำหนด นะครับคนดูเท่านั้นเป็นคนกำหนดว่าเราจะได้เหรียญเท่าไหร่ และได้ยอดวิวเท่าไหร่ ใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือในเคสนี้คือการละเมิดนโยบายการสร้างรายได้ นะครับคือเราไม่ติดแดงนะ แต่นะครับเขามีการแจ้งเตือนลักษณะนี้เราต้องทำยังไง นั่นแหละครับแต่เครื่องมือมันยังเขียวปกตินะ ครับแต่ยอมรับนะว่า สิ้นเดือนนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเราจะโดนจำกัดการสร้างรายได้หรือติดแดงหรือเปล่าแต่สิ่งที่เราต้องรีบแก้นั่นก็คืออะไรครับในคลิปของเราในคลิปยาวไม่ว่าเราจะไม่ได้ดูคลิปของเราก็ตาม นะครับแต่ในลักษณะนี้คือการละเมิดเนี่ยมันเป็นการแจ้งเตือนคือมันมี2กรณีนะกรณีแรกคือปั่นยอดวิวแต่ถ้าเราไม่ปั่นยอดวิวนะโอเคละเราตัดออกไปแต่ถ้าเรารู้ว่าคลิปของเรามันผิด ใช่ไหมครับ มีเสียงเพลงมีเนื้อหา ครับมีการคลิกเบตหรือการชักชวนต่างๆเนี่ยเราต้องแก้ไข แต่ถ้าเราไม่มีแล้วโอเคละเราลองไปดูแคปชั่น นะครับในคลิปของเราที่เราใส่ อย่างเช่นในกรณีนี้คือเราใส่ตัวเลขนะครับตัวเลขการค้าขายหรือการชักชวนนะครับเสียงเพลงฉันไม่มีนะดนตรีฉันไม่มีฉันถ่ายเองทำเองทุกอย่างเราถ่ายเองเป็นต้นฉบับของเราทุกอย่างแต่ทำไมมันมีการแจ้งเตือน นะครับนั่นแหละคือเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแต่เราต้องรีบแก้ไข นะครับเขาบอกว่าคลิปของหนูเองหนูถ่ายเองทำเอง แต่แสดงว่ามันยังมีที่ผิดต้องมีการแจ้งเตือน นะครับ มันไม่ได้ว่าลงคลิปแล้วมันจะผิดเลยมันเกิดการสะสมอย่างเช่นคนมียอดวิวที่เยอะ เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยล้านวิวแตกอย่างเงี้ยมันก็ยังมีความเสี่ยงเยอะนะเขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวอะนะครับคือยังไงล่ะคือเขาใส่แคปชั่นที่มีตัวเลข ราคานะครับมันเป็นการชักชวนนะ การดึงดูดให้คนมาดูคลิปหรือว่าการขายสินค้าประมาณเนี้ย คือเราลงคลิปหรือทำคลิปเราทำคอนเทนต์มันไม่ได้แปลว่าไม่ผิดคือมันเกิดการสะสม พอเกิดการสะสมปุ๊บระบบก็เลยว่าประมวลว่าการผิดนโยบายการสร้างรายได้ในเนื้อหาของเราเนี่ย คือเขาจะเหมารวมอ่ะไม่ได้แปลว่าไม่ผิดนะฉะนั้นแล้วคือวิธีแก้ไขเราก็ต้องไป คือบางคนไปลบหรอกเพราะว่ามันมียอดวิวเยอะมันมีเหรียญนะ ถ้าเราลบแล้วก็มันจะเสียดายเหรียญนะแต่เราต้องแก้ไขนั่นก็คือเราลองทำคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาของเรา ไม่ต้องใส่แคปชั่น ที่มันดึงดูด ลงคลิปปกตินะในคลิปยาวลงคลิปปกติหรือไลฟ์สดเพื่อให้ช่องของเรามันสมดุล เพื่อไม่ให้ระบบรู้ว่าเราทำแบบนี้มันผิด นะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้คือวิธีการแก้ไขและแนวทางนะครับแต่ถ้าสิ้นเดือนมาแล้วเนี่ยเราโดนติดแดงทั้งช่องเนี่ยมันจะแก้ไขยากเพราะนโยบายตัวเนี้ยคือการละเมิดนโยบายเนี่ยมันแก้ไขยากต้องใช้เวลานานแทบจะไม่ได้คืนเครื่องมือเลย นะครับคือการแจ้งเตือนแบบนี้มี2ลักษณะนั่นก็คือการปั่นยอดวิว1ละการปั่นยอดวิว2ผิดการละเมิดไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงดนตรีการใส่แคปชั่นต่างๆการชักชวนนู่นนี่นั่นมันรวมกันหมดนะครับเพราะว่ากฎของ Facebook เขาจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นแล้วเราต้อง เข้าใจนะครับ ตามที่ผมแนะนำนะ